เจ้าหน้าที่นะครับเชิญครับ ครับ ครับทุกท่าน ตั้งจิตภาวนาอนุโมทนาสาธุ ต่อจากนี้ท่านจะห่มผ้าสบายนะครับ ท่านท้าวสุรนารี กับทุกท่านพนมมือด้วยกันนะครับ เราจะได้ กลัดเข็มกลัดนะครับให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นท่านประธานก็จะได้จุด กับทุกท่านพนมมือครับ ครับหลังจากนั้นจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับตัวแทนผู้เข้าร่วมพิธี4ท่าน จุดเทียนที่ใบสีทั้ง4ใบสีนะครับท่านแรกขออนุญาตเรียนเชิญท่านณัฐการสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนิน ใบสีใบที่1นะครับ ท่านที่2ครับเรียนเชิญคุณสุวิทย์ทิพย์เจยลุงพ่อค้าประชาชนนะครับใน จุด เทียนที่ใบ ท่านที่3ขออนุญาตเรียนเชิญคุณแม่วรนันทาพัฒนาจุลีพันธ์นะครับ ตัวแทนสถานศึกษานะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับ และท่านที่4ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ใหญ่ประไพวันจินดาพรโสภิตตัวแทนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ภวะโต อะระหะโตสัมมาสัมภวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุกท่านนะครับนอบน้อมกล่าวนะครับตาม โยโทโส โมหะจิตเตนะ ปาปะกโต สุรนาริยา คัมมะทโน กตังโทสังสัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาศสันตุ
วินาศสันตุ
ข้าแต่ท่านท้าวสุรนารี
ข้าแต่ท่านท้าวสุรนารี
ยอดวีรสตรีผู้กล้าหาญ
ยอดวีรสตรีผู้กล้าหาญ
ผู้เป็นมิ่งขวัญแห่งนครราชสีมา
ผู้เป็นมิ่งขวัญแห่งนครราชสีมา
ผู้เป็นศูนย์รวมศรัทธาของปวงชนชาวไทย
ผู้รวมศูนย์ศรัทธาของชนชาวไทย
กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเคยพลั้งผิด
กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเคยพลั้งผิด
ทั้งกายวาจาใจทุจริตผิดพลั้งไป
ทั้งกายวาจาใจทุจริตผิดพลั้งไป
ขอท่านท้าวสุรนารีได้โปรดอโหสิกรรมกรรมนั้นไซ
ขอท่านท้าวสุรนารีทรงอโหสิกรรมกรรมนั้นไซ
บาปกรรมอันใดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทุกคนเทิน
บาปกรรมอันใดอย่ามีแก่ข้าพเจ้า
เจ้าหน้าที่นะครับได้แจกธูป ครับรับธูปแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับปักที่เครื่องไหว้ได้เลยนะครับด้านโต๊ะพิธีได้เลยนะครับ เครื่องเสียงถ้าเปิดปีพาทไม้แข็งได้ก็เปิดคลอให้ด้วยนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับด้านล่างที่ได้รับธูปนะครับก็เรียนเชิญด้านบนเลยนะครับ
ครับเจ้าหน้าที่นะครับมอบให้ผู้ร่วมพิธีด้านล่างด้วยนะครับ ก็ได้มาร่วม
ปักได้เลยนะครับอย่างละดอกละดอกนะครับเรียนเชิญนะครับ
ปักที่ เครื่องไหว้ เดินกระจายวางปักเลยนะครับ ครับเครื่องไหว้ทุก เรา
จะได้เห็น
ปักไว้นะครับ ทุกจุดปักได้หมดนะครับกล้วยส้มอะไรได้หมดเลยนะครับเชิญครับใบสี
เรียนเชิญนะครับท่านที่ได้รับธูปแล้วนะครับด้านบนเลยนะครับ
หรือจะร่วมทำบุญกับที่ใบสีนะครับนำปัจจัยนะครับติดที่ยอดใบสีที่ใบสีได้เลยครับ
เครื่องเสียงเปิดคลอได้เลยเปิดคลอได้เลย
และถือโอกาสนี้ท่านที่จะร่วมทำบุญนะครับผ้าสบายองค์ท่านท้าวสุรนารีนะครับหรือใบสีก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้นะ ครับระวังธูปคนด้านข้างด้วยนะครับ ครับเชิญท่านที่ได้รับธูปนะครับมาวางปัก ที่เครื่องไหว้สักการะท่านท้าวสุรนารีนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นสุภฤกษ์มงคล นิมิตหมายอันดีที่เราท่านทั้งหลายนะครับได้ น้อมถวายเครื่องไหว้สักการะบวงสรวงนะครับอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารี หน้าตลาดสดเทศบาลตำบลสูงเนิน นะครับก็ขอน้อมอนุโมทนาบุญนะครับกับคณะเจ้าภาพเครื่องไหว้บายศรีผลไม้รากไม้ขนมหวานมงคล หัวหมูเป็ดไก่ต่างๆนะครับก็ขอน้อมอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกคนทุกท่าน
ครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยทุกท่านนะครับ ครับทุกท่านเมื่อปักธูปครบแล้ว เราจะได้เข้าสู่พิธีบวงสรวงต่อเลยนะครับ ครับในโอกาสอย่างนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้ประกอบพิธีคล้องพวงมาลัยสักการะท่านท้าวสุรนารีท่านแรกครับท่านณัฐพลกองดินนะครับ ครับของลงที่อยู่ด้านล่างนะครับ และเรียนเชิญท่านที่สองครับท่าน นายกณัฐการสุวรรณ ครับท่านนายกก็จะคล้องพวงมาลัยสักการะท่านท้าวสุรนารี ครับและท่านที่เตรียมพวงมาลัยสักการะมาขออนุญาตเชิญนะครับคล้องพวงมาลัยในนะครับช่วงเวลาต่อจากนี้เลยนะครับเรียนเชิญนะครับ ครับคุณพ่อจิรศักดิ์สุวรรณคุณปรีชาศรีพระวัน อะไรก็ได้ ไพวันคุณชุลีพรนะครับ เรียนเชิญท่านปลัดสมพิษปกประสิทธิ์นะครับได้คล้องพวงมาลัยสักการะนะครับ เรียนเชิญท่านผอ.จิตจาที่หนองสังนะครับ ครับท่านรองนายกเรียนเชิญครับ
ปะโขจะมหาราชาดิสาภาเคเตปิตุมเหตุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจะพายายสมิงนาโคจะมหาราชาดิสาภาเคเตปิตุมเหตุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอุตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาดิสาภาเคเตปิตุมเหตุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอีสานสมิงยขาจะมหาราชาดิสาภาเคเตปิตุมเหตุราคันตุอโรคเยนะสัญชนะสัมปันนังปริปุญจันตุ โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิอุปรัสมิงทิสาภาเคจันโทจะพรหมโนจะเสยติตังอิโตจะสุรโขจะเทวเสโถจะเทวบุญญโกจะเอเตจตาโรเทวามหาเทวาพุทธาปัสนาธัมมปัสนาสังฆปัส นาพุทธปรวตาเทหิสมันตตากฉันตุปริปุญจันตุอิโตจะสุรโขจะเทวเสโถจะเทวบุญญโกจะจรังวาทิตังวาติตังวานิสินวาสยานังวารัตติงวาทิวังวาสัพพตาตังรักขันตุมหาเทวาติ ทุกท่านน้อมกล่าวคาถาบูชาท่านท้าวสุรนารีนะครับพุทธังโหม
พุทธังโหม
ธัมมังโหม
ธัมมังโหม
สังฆังร้อม
สังฆังล้อม
อันตรายาวินาศสันติ
อันตรายาวินาศสันติ
พุทธังโหม
พุทธังโหม
ธัมมังโหม
ธัมมังโหม
สังฆังร้อม
สังฆังล้อม
อันตรายาวินาศสันติ
อันตรายาวินาศสันติ
พุทธังโหม
พุทธังโหม
ธัมมังโหม
ธัมมังโหม
สังฆังร้อม
สังฆังล้อม
อันตรายาวินาศสันติ
อันตรายาวินาศสันติ
น้อมถวายเครื่องไหว้สักการะบวงสรวงท่านท้าวสุรนารีเทพไร้พระเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่มณฑลนี้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอกราบไหว้บูชา ทุกท่านที่มา จากการอัญเชิญ ที่ได้จัดสรร พากันสรรเสริญ ท่านผู้เจริญ ด้วยบารมี ตั้งจิตคิดมุ่ง เจ้ากรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ ชัยมงคล จงอย่าร่ำไร เร่งให้เกิดผล ได้จัดเครื่องบน ตั้งวางมากมาย พวกข้าพเจ้า น้อมเกล้าถวาย ผิดพลาดพลั้งใดๆ ขออภัยทั่วกัน องค์เทพเทวา ผู้มาพิบาล ทั่วทั้งสวรรค์ สถานเทวไลย ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ เรืองฤทธิไกร เดินหนทั่วไป จงได้รีบมา เป็นสักงานวันนี้นะ ชวนกันอย่าช้า รีบมาอวยพร ทั้งพระฤาษี ที่ได้อ้อนวอน ทราบแล้วรีบจร
ได้รีบจร
อย่านิ่งนอนใจ
อย่านิ่งนอนใจ
ประชุมกันทั้งหมด
ประชุมกันทั้งหมด
ตามกำหนดนัดหมาย
ตามกำหนดนัดหมาย
รีบเร่งเร็วไว
รีบเร่งเร็วไว
ให้ทันเลิกยาม
ให้ทันเลิกยาม
เทวดาอินพรหม บังคมกราบตาม เมื่อทราบข้อความ ตามที่ได้เชิญ คุณปู่คุณย่า ตายายสรรเสริญ มาครบทุกท่าน หากพับพา ได้ตามต้องการ ผิดพลาดพลั้งไป ขออภัยทุกท่าน หากโทษมหัน ท่านจงละเว้น โปรดช่วยอวยพร ให้ถาวรอยู่เย็น ไกลทุกยุคเห็น ดีเด่นมากมี ทำใดไร้ทุกข์ สุขเกษมเปรมปรี สมบัติเต็มที่ เป็นเศรษฐีตลอดไป รับรู้กิจการ จงประทานลาภหลาย ฐานะขยาย งอกงามตามกัน สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการยัง ตถาคโต สิทธิเตโช ชโยนิจัง นิรันตรังสัพพโสถี พระวันตุเต ทุกท่านน้อมขอพรท่านท้าวสุรนารี ท่านย่าหญิงโมเมยาบุญเหลือปู่ประทองคำวีรชนคนกล้าทั้งหลายทั้งปวงขอพรพร้อมกันนะครับ เปิดเจนาให้ด้วยนะครับ ครับเชิญทุกท่านนะครับ โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ
สำหรับท่านที่จะร่วมทำบุญนะครับ นำใส่ที่พานที่วางอยู่ด้านหน้าโต๊ะเพื่อบูชาสักการะได้เลยนะครับ
ที่ เป็นมงคลในพิธีนี้ และเทพไทยพระเทวดาท่านทั้งหลาย ที่ได้เสวยกยันอิ่มหนำสำราญกันดีแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงเนรมิต ปลุกเสกอาหารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ให้กลายเป็นอาหารทิพย์ให้กลายเป็นโอสถทิพย์ให้กลายเป็นสัพยาทิพย์ ที่พวกข้าพเจ้าจะได้แจกจ่ายกันกินเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ประกอบด้วยช่วยมีสติปัญญาดีมีโชคลาภนานาประการ ขอท่านทั้งหลายจงประสิทธิพระพรชัย ให้กับทุกท่านที่มาร่วมพิธีการบวงสรวงในวันนี้จงมีโชคชัยกลายเป็นเศรษฐีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด
สาธุสาธุ
สาสะเสสังมังครังยาจามะสาสะเสสังมังครังยาจามะสาสะเสสังมังครังยาจามะ สำหรับวิธีการถวายเครื่องไหว้บวงสรวงด้านหน้ามณฑลพิธีนะครับได้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้น้อมกราบคุณพระคุณครูนะครับโดยพร้อมเพียงกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิพี่น้องหันหน้าซ้ายขวาทักทายสวัสดีกันก่อนนะครับ สำหรับพิธีเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ขอรำทวนถวายแล้วจากนั้นก็